Tecno Spark 8P VS กับ Xiaomi Redmi 10C สองรุ่นสเปคโหดในราคา สี่พัน ปลายๆ ที่ให้สเปคมาคล้ายกันมากๆเลยนะครับ แต่จะซื้อรุ่นไหนดีคลิปนี้มีคำตอบ สำหรับราคาของ Tecno Spark 8P นะครับ รุ่นที่ให้ แรม สี่ กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เปิดราคามาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเขาจะมี Flash Sale ให้ทุกเดือนเลยนะครับ บางเดือนเนี่ยเหลือไม่ถึง สี่พันห้าร้อย บาทด้วยซ้ำ ส่วน Xiaomi Redmi 10C จะมีมาให้ สอง โมเดลนะครับ ก็คือโมเดลที่ได้ แรม สี่ ความจุ หกสิบสี่ ซึ่งโมเดลนี้จะราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนรุ่นที่ให้ แรม สี่ กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จะมีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรมเท่ากันความจุเท่ากันนะครับผมราคาเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นตัว Redmi 10C เนี่ยผมจะเอารุ่นราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มา VS กับ Tecno Spark 8P แทนนะครับผม จะได้เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นรุ่น Tecno Spark 8P จะได้เปรียบในเรื่องของราคาอยู่เล็กน้อยนะครับผม มาดูที่เรื่องของวัสดุแล้วก็การออกแบบทั้งสองรุ่นเนื่องจากราคาไม่ได้สูงมากนะ ก็จะทำให้เขาใส่วัสดุเป็นแบบพลาสติกมานี่แหละ ตัวกระจกหน้าจอของทาง Xiaomi เนี่ยจะให้มาเป็น Corning Gorilla Glass นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าให้เวอร์ชันไหนมานะ น่าจะเป็นเวอร์ชันสามนะครับผม ส่วน Tecno เนี่ยผมไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะ ก็น่าจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลย ทีนี้มาดูในเรื่องของสเปคต่างๆกันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้าง รุ่นไหนจะน่าซื้อกว่ากันนะครับผม หน้าจอจากทาง Tecno เนี่ยจะได้หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความกว้างของหน้าจอให้มาถึง หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นะครับ ส่วนทาง Xiaomi เนี่ยจะให้หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี มาเช่นกัน ความกว้างของหน้าจอ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดที่ เอช ดี Plus เพราะฉะนั้นทั้งสองรุ่นนี้จะมีข้อดีข้อเสียในเรื่องของหน้าจอเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับผม เพราะว่าทาง Tecno เนี่ยจะให้หน้าจอมาที่คมชัดกว่า ส่วนทาง Xiaomi เนี่ยจะให้หน้าจอมาใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว ในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับผมทั้งสองรุ่นนี้จะใส่ Android สิบเอ็ด มาให้ทั้งคู่เลยนะครับ ทาง Tecno จะครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดหก ขึ้นไปนะครับผม ส่วนทาง Xiaomi แน่นอนนะครับว่าเป็น MIUI นะครับ ตอนนี้ก็คือเวอร์ชันสิบสาม ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับที่เขาสามารถอัปเดตได้ MIUI สิบสาม ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่มีบั๊กพอสมควรเลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Xiaomi มันมีบั๊กมาแบบเยอะมากแล้วอะนะจริงๆ หลายคนก็แบบเวลาซื้อมาก็เจอบั๊กนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ต้องชั่งใจดูนะครับว่าจะซื้อ Xiaomi มาใช้หรือเปล่า ในเรื่องของบั๊กต่างๆนานาอะไรเงี้ยการแจ้งเตือนแจ้งเตือนนะครับ ในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ตัว Tecno Spark 8P จะให้เป็น Helio จี แปดสิบห้า มานะครับผม ความเร็ววิ่งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วนทาง Xiaomi เนี่ยจะให้เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับผม ทั้งสองรุ่นนี้จะรองรับแค่ สี่จี เท่านั้นนะ ซึ่งแรมและความจุเนี่ยจะให้มาเท่ากันเลยนะครับ แรม สี่ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกในราคาที่เท่ากันนะครับ ถามว่ารุ่นไหนใช้งานได้แรงกว่า เล่นเกมได้ลื่นกว่านะครับ แน่นอนว่าเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่มีรุ่นไหนกินกันแน่นอนนะครับผม เพราะว่า ซี พี ยู สอง รุ่นนี้มีความแรงที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ กรุณาอย่าด้อยค่า MediaTek นะ MediaTek เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่แรงแล้วก็เสถียรพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่ารุ่นไหนเล่นเกมได้ดีกว่ากันเนี่ยต้องบอกว่าทาง Xiaomi จะเล่นเกมได้ดีกว่านะครับ ด้วยความที่เขาใส่หน้าจอแบบ เอช ดี มาเนี่ยความละเอียดหน้าจอน้อยกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซี พี ยู ที่แรงเท่ากัน แรมเท่ากัน ก็เลยจะทำให้ทาง Redmi สิบ ซี เนี่ยจะเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลกว่านะครับผม ปรับ Genshin Impact ได้เยอะกว่าแน่นอนนะครับ จากที่ผมรีวิวมาเอง แต่มันก็จะแลกมาด้วยในเรื่องของหน้าจอที่ไม่คมชัดเท่าทาง Tecno นั่นเองนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ตัว Tecno เนี่ยจะให้หน่วยความจำมาเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วน Xiaomi เนี่ยจะให้มาเป็น ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สองจุดสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการอ่านเขียนการเปิดเอิงเปิดแอปต่างๆเนี่ยทาง Xiaomi เนี่ยชนะขาดเลยนะครับผม มาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับผม กล้องของทั้งสองรุ่นนี้นะครับมีความใกล้เคียงกันมากๆเลย สูงสุดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แต่ทาง Tecno เนี่ยจะให้ค่า F มาต่ำกว่านะครับที่ หนึ่งจุดหก แล้วก็ให้เลนส์มามากกว่าด้วยนะครับ เพิ่มอีก สอง เลนส์ มีเลนส์ Depth Sensor แล้วก็เลนส์ เอ ไอ นะครับผม ส่วนทาง Xiaomi เนี่ยก็จะมีเลนส์ Depth Sensor ให้มาอีกแค่เลนส์เดียวนะครับ ซึ่งดูจากเลนส์เนี่ยก็จะต้องบอกตรงๆว่าทาง Tecno เนี่ยถ่ายออกมาได้ครอบคลุมกว่านะครับ เพราะว่าเขามี เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับแต่งซีนต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่า F ต่ำกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ถ่ายภาพในที่มืดได้ดีกว่านั่นเองนะ แต่โดยรวมของภาพถ่ายเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะ แต่ถามว่าแต่ถามว่ารุ่นไหนถ่ายได้คมกว่า ถ่ายได้สวยกว่าเนี่ยต้องบอกว่า Tecno ถ่ายได้สวยแล้วก็คมแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีกว่ามากๆนะครับผม คือแบบถ่ายปุ๊บแล้วเอามาใช้งานได้เลยอะส่วนกล้องหน้านะครับผม ทาง Tecno เนี่ยก็จะให้มาเยอะกว่าเช่นกันนะครับ ที่ แปด ล้านพิกเซล ส่วน Xiaomi ให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แต่โดยรวมแล้วทั้งสองรุ่นนี้กล้องหน้าไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ในเรื่องของการให้สีแล้วก็เรื่องของความละเอียดเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะทั้งสองรุ่นนี้ เป็นกล้องหน้าที่เอามาไว้ใช้งานเฉยๆนะครับ แบบวิดีโอคอลกันอะไรอย่างนี้ แบตเตอรี่นะครับผมทั้งสองรุ่นนี้จะให้มาเท่ากันที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ทาง Tecno เนี่ยจะเสียเปรียบมากๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ ส่วนทาง Xiaomi เนี่ยจะใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้นะครับถึง สิบแปด วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Xiaomi เนี่ยให้เป็น ยู เอส บี Type C มาด้วยนะครับผม แต่ว่าทาง Tecno เนี่ยยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของลำโพงนะครับผมให้ลำโพงเดี่ยวมาเหมือนกันเลยนะครับ เสียงไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะ โอเคเรามาสรุปกันนะครับว่า สอง รุ่นนี้รุ่นไหนอะไรดีกว่ากันบ้างนะครับสำหรับ Tecno Spark แปด พี เนี่ยแน่นอนว่าจอเล็กกว่าก็จริง แต่ว่าได้ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยมาเยอะกว่านะครับ คมชัดกว่า ตอบโจทย์มากกว่าสำหรับคนที่อยากได้หน้าจอคมๆ เรื่องที่สองก็คือกล้องเนี่ยให้เลนส์มาเยอะกว่านะครับทำให้ถ่ายภาพได้ดูมีมิติมากกว่านะครับ แล้วก็คมชัดมากกว่าด้วยนะในกล้องนี้นะ ถ่ายในที่มืดได้ดีกว่า กล้องหน้าให้ความละเอียดมาสูงกว่านะครับผมถึง แปด ล้านพิกเซล เมื่อเปรียบเทียบกับ Xiaomi ที่ให้มาเพียงแค่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่มีความเสถียรเยอะกว่า Xiaomi มากๆนะครับ ในเรื่องของ ROM ในเรื่องของ ยู ไอ User Interface ต่างๆนะครับ ใช้งานได้ลื่นไหลกว่ามากๆ จริงๆอ่ะ อันนี้คือส่วนตัวของผมเลยนะ โอเค ทีนี้มาดูทาง Xiaomi Redmi สิบ ซี กันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะได้หน้าจอที่ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ สามารถดูคอนเทนต์เล่นเกมได้เต็มตากว่า และแน่นอนนะครับว่าเล่นเกมได้ลื่นกว่าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นข้อดีหรือข้อเสียดีอะเพราะว่าหน้าจอมันความละเอียดต่ำใช่ไหมทำให้ ซี พี ยู ที่มีความแรงเท่ากันเนี่ย Xiaomi ก็เล่นเกมได้ดีกว่าซะงั้นเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ Xiaomi ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ถึง สิบแปด วัตต์เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือข้อดีของแต่ละรุ่นนะครับผมที่แตกต่างกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาเท่ากันก็จะมีในเรื่องของสเปคเนี่ยที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วแต่ว่ารุ่นไหนต้องการจะเน้นไปเรื่องไหนนะครับผม เพราะว่าใน budget ที่เท่ากันเนี่ยจะให้มาทำให้มันดีทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เรามักจะเห็นว่ามันมีสเปคที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครสนใจสองรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะชอบรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดจากลิงก์ที่ผมวางมาให้เนี่ย ผมก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ และถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย